สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับวัยค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลใหญ่อาจจะไม่มีลงเตะกันนะครับ แต่ก็ไม่เหงานะครับ ก็มีรายการที่ชื่อว่า EFL Trophy ลงเตะกันนะครับ เดี๋ยวคัดมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน 3 คู่นะครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก 77 นะครับ เอาละครับเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับ EFL Trophy 3 คู่ครับที่จะหยิบยกมาคุยกันนะครับ ในเวลาตี 1นะครับวีแกนแอตเลติกครับทีมจากศึกลีกวันวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างมอร์แคมป์ทีมจากลีก2นะครับโดยฤดูกาลนี้นะครับวีแกนเล่นไป 5 นัดนะครับทุกรายการชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 ผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเกมนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านตัวเองครับสามารถชนะคอรีทาวมา1-0ครับก็เชื่อว่าน่าจะได้ความมั่นใจมาพอสมควรแล้วครับ ส่วนผู้มาเยือนในวันนี้นะครับเป็นทีมอย่างมอร์แคมป์ทีมจากลีก2ฤดูกาลนี้เล่นมา 5 นัดนะครับแพ้รวดทั้ง 5 นัดครับฟอร์มการเล่นอย่างเน่าเลยครับแล้วก็คู่นี้ครับเจอกันย้อนหลัง 4 นัดก่อนหน้านี้วีแกนชนะรวดทั้ง 4 นัดครับยังไงก็ดูแล้วนะครับเกมนี้ด้วยกระดูกบอลนะครับวีแกนก็ดูดีกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นของมอร์แคมนี่อย่างแย่เลยนะครับเกมนี้นะครับถ้าวีแกนไม่แย่ไปซะเองครับเชื่อพวกเขาจะชนะและมีโอกาสชนะมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 1ตรงนะครับฟลีตวูดครับทีมจากลีก2ครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างแอสตันวิลล่าทีมชุด U21 นะครับสำหรับฟลีตวูดครับ6นัดในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นทุกรายการชนะไป 3 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนผลงานในบ้านในฤดูกาลนี้ครับเล่นไป 4 นัดชนะไป 3 เสมอ 1 ผลงานในบ้านถือว่าเชื่อมือได้เลยนะครับทีมอย่างฟลีตวูดวันนี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่าซึ่งเล่นในพรีเมียร์ลีก2นะครับไป 3 นัดชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับคู่นี้ครับดูจากฟลีตวูดฟอร์มในบ้านนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับแล้วก็กระดูกบอลของฟลีตวูดกับแอสตันวิลล่าชุด U21 ครับก็ดูว่ากระดูกบอลของทางฟลีตวูดดูดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้จะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปแล้วครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 1ตรงนะครับอีก 1 คู่แบล็กพูลครับทีมจากลีกวันวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างครูนะครับทีมจากลีก2สำหรับแบล็กพูลครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนสถิติในการเล่นในบ้าน2นัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าไม่ชนะเลยนะครับฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างครูนะครับซึ่ง5นัดหลังสุดลงเล่นชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ฟอร์มการเล่นก็ถือว่ากลางๆนะครับส่วนสถิติออกไปเยือน2นัดในฤดูกาลนี้ชนะ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับคู่นี้นะครับก็ดูแล้วแบล็กพูลครับได้เล่นในบ้านฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับก็ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากอยู่นะครับวันนี้ก็เชื่อว่าด้วยกระดูกบอลนะครับของทางแบล็กพูลก็ดูดีกว่าครูพอสมควรครับเชื่อว่าเกมนี้จะสามารถชนะได้และก็ค่อยไปลุ้นประตูที่2เอานะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในคืนนี้นะครับของ EFL Trophy นะครับ ก็ให้เชียร์วีแกนนะครับฟลีตวูดแล้วก็แบล็กพูลครับ3คู่จะเตะในเวลาตี 1ตรงนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับ